โอ้ นี่ครับ อือหือเทียบกับฝ่ามือครับ โอ้โห เท่ากันเลยครับตัวเดียวก็พอคั่วครับกบเท่า โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพบกับผมเช่นเคยครับไผ่สีทองครับวันนี้ก็ มาดักกบไปแล้วครับท่านผู้ชมนี่เห็นหมายข้างหลังเห็นไหมครับ พอดีฝนมันตกแล้วน้ำมันขึ้นมาครับน้ำมันขึ้นมาใหม่ ก็ วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็นี่ครับเป็น ลูกปลาหมอครับกับลูกปลาช่อนฮะผมไปโต่งลี่มาครับ ได้ลูกปลาหมอกับปลาช่อนปลาหมอนะเข้าแน่นะครับแต่ว่า ปลาช่อนนี่ผมไม่แน่ใจครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเป็นลูกปลาช่อนครับ แต่ผมว่ามันก็น่าจะเข้านะเพราะว่ามันดิ้นอ่ะมันดิ้นเหมือนกันนะ เนี่ยลูกปลาช่อนประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวลองมาดักดูครับหมายเป็นนี้ฮะ ถ้าดักหมายอย่างนี้ก็ต้อง ดักเผื่อน้ำหน่อยท่านผู้ชมเผื่อน้ำมันลง ผมก็จะดักประมาณนี้ครับเนี่ยเผื่อน้ำมันลงถ้าฝนมันท่วมฝนตกมามันก็ท่วมแน่แหละ ท่วมก็อย่างน้อยก็ปลาหมอกับปลาช่อนเราไม่ตายเนาะ ภาพหมายสวยๆแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายแป๊บหนึ่ง มันเป็นสองฝั่งครับ นี่ครับสภาพหมายจะเป็นแบบนี้ครับ น้ำมันจะไหลลงมาจากทางเขาทางนู้นครับนี่ไหลมานี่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  ไหลมานี่ครับบริเวณที่ผมจะดักนี่ครับนี่ หมายอย่างนี้เหมาะมากครับไม่ค่อยมีคนกวนฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันตอนเช้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดักแป๊บหนึ่ง ผมก็ว่าจะดักไว้บริเวณแถวนี้ครับเผื่อน้ำมันลงเยอะฮะ ถ้าน้ำไม่ลงเราก็โอเคไป โอเคครับ โอเคครับจะดักบริเวณนี้นะครับ จะดักเผื่อน้ำหน่อยครับท่านผู้ชม เอาดินขึ้นมาเยอะๆเลยครับ เผื่อน้ำมันลงครับถ้าน้ำมันลงแล้วลูกปลาหมอเราก็อาจจะตายได้ อย่างนี้เลยครับ ผมจะใส่สองตัวเลยปลาหมอตัวปลาช่อนตัวเลย ขอปลาหมอสักตัว นี่ครับสองตัวใส่สองตัวเลย เสียงอะไรก้องแกง ตักแบบนี้เลย เดิมครับอันนี้มัดไว้ก่อน โอ้ย ไม้หักครับท่านผู้ชม ไม้หัก แหม่นกเยอะมากครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวก็หาใบไม้มาปิด โอเคครับถ้า น้ำไม่ลดมากฝนไม่ตกหนักก็พอมีลุ้นครับเดี๋ยวเรามา ยามพร้อมกันตอนเช้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดักกบก่อนนะครับโอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าครับอืมหน้าก็จะทุบๆหน่อย เมื่อวานก็มาใส่กบไว้ ก็มีปลาหมอกับลูกปลาช่อนครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันตอนเช้าครับบรรยากาศยามเช้าครับ นี่สดชื่นครับ โอเคครับ แต่พยายามหลังสุดท้ายไปก่อนเมื่อวานเหลือแต่ลูกปลาช่อนก็เลยใส่ ไปในนู้นครับเนี่ย ใส่ไปเลย มันใกล้จะตายก็ลองใส่ดูครับ นี่ เงียบกริบไม่มีรอยเท้าเลยครับนี่ <laughs> ท่านผู้ชมครับได้ลูกกบน้อยมาตัวหนึ่งครับนี่ เออ มันก็ยังเข้านะ ลูกกบน้อยครับเนี่ย นี่ครับ เอ่อลูกกบตัวน้อยฮะเดี๋ยวเรา ไม่เอาครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเข้าไปไปไปแล้วครับ โอเค ตัวน้อยปล่อยให้เขาได้โต โอเคครับเดี๋ยวพยายาม หลังต่อไปครับก็เข้านะครับเนี่ยแต่เป็นลูกกบน้อยครับเลยไม่เอา โอเคครับเดี๋ยวพยายามกันต่อนู่นเลยด้านหน้านู่นเลยครับ ไปครับ นี่ครับตรงนี้มีอีกสองหลัง เป็นที่เมื่อวานที่ผมมาดักเป็นที่แรกครับท่านผู้ชม โอเคครับน้ำลงไม่เยอะเท่าไหร่พอมีรุ้นอยู่ครับแล้วก็ฝนไม่ตก นู่นครับอยู่ฝั่งทางนู้นครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ได้อยู่ครับแต่เป็นกบน้อยครับ นี่ครับเป็นกบน้อยฮะ ปลาหมอก็ยังไม่ตายเท่าไหร่ เออเป็นกบน้อยครับ มาดูหลังนี้กัน เอ๊ะหลังนี้ทำไมเงงๆครับท่านผู้ชม อืมหลังนี้ก็ไม่เข้านะครับท่านผู้ชม เออหมายเหมาะมากครับ แต่ไม่เข้าเออ ปลาก็ยังไม่ตายด้วยได้กบน้อยมาตัวครับ แหมหมายมาเหมาะอย่างนี้ หรือมันกลัวปลาช่อนครับ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้ อ่ะไปดูอันต่อไปครับยามมาสามสี่หลังแล้วครับห้าหลังแล้วได้กบน้อยสองตัว โอ้ กลัวปลาช่อนหรือเปล่าครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ไม่น่าจะเกี่ยวนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่หลังสุดท้ายครับโอเคครับไปไปดูกัน โอ้หลังนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย อึ๊บ ท่านผู้ชม โอ้ยหลังนี้ปูเข้าครับท่านผู้ชม โอ้ยอะไรกันเนี้ยวันเนี้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ปูเข้าไปกินปลาเลย โอเคครับเหลือ หมายนี้ผมเคยมาดักไป สองเที่ยวแล้วครับเนี่ยได้ เที่ยวแต่ได้ไปเที่ยวเดียวครับเที่ยวหนึ่งน้ำมันท่วม เดี๋ยวมาดูเที่ยวนี้ครับ เที่ยวนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับท่านผู้ชม อึ๊บ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ครับ ปลาหมอก็ไม่ตายครับเออ กบไม่เข้า อืม ไม่เป็นไรครับเหลืออีกสองหลังสุดท้าย เอาเดินเลยครับท่านผู้ชม <laughs> อืม ได้กบไปแกงหรือ โอ้ อันนี้ได้ครับท่านผู้ชม โห นี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชม อืม เกือบไปแล้ววันนี้นึกว่าจะเป็นฟาวซะแล้วท่านผู้ชม แต้มเดียวก็ถือว่า ใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชมโอ้โห ใหญ่มากครับท่านผู้ชมตัวนี้ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยว แม่ อึ๊บนี่ครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้วครับท่านผู้ชม เป็นกบเท่าครับกบเท่าใหญ่เลย อย่างดีอย่างดีที่ได้ตัว ตัวเดียวก็พอคั่วแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห จะหมด จะหมดแงบซะเปล่าๆเอ้ยตัวเดียวก็พอคั่วครับ ใส่กินลูกปลาผมไปหมดแล้วเนี่ย นะครับได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ตัวใหญ่ครับเหลืออีกหลังหนึ่งครับหลังสุดท้ายครับ โอ้โหวันนี้นึกว่าจะฟาวซะแล้ว หลังนี้เป็นไงมั่งเนอะหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายแล้ว ลกหน่อยครับท่านผู้ชม หลังสุดท้ายหลังท้ายสุด โอ้ย อย่างนี้ไม่ได้ครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังถือว่าเราได้หนึ่งแต้ม แต้มใหญ่ด้วย ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับ แต่ก็โอเคครับถือว่าพอคั่วเลยครับ แล้วก็หลุดเข้านะครับโอ้ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ อือหือเทียบกับฝ่ามือครับ นี่ โอ้ เท่ากันเลยครับตัวเดียวก็พอคั่วครับกบเท่า โอ้โห ใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวเดียวก็อืม ไฟใหญ่เลย สวัสดีครับตัวเดียวก็พอคั่วครับไม่รู้ว่ามันเป็นไรกลัว ไอ้ปลาช่อนหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจหมายสวยๆไม่ได้ตัวเลย นี่ครับ กบเท่า ก็ คลิปนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมก็ เจอกันคลิปหน้าครับเอาใหม่เนาะ ไม่ยอมแพ้ สำหรับสายหากินครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่กับไผ่สีทองครับวันนี้สวัสดีครับ